ALLSTAR พากย์มังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
ในที่สุดก็ได้กลับบ้าน นี่ถ้าเราโทรศัพท์ตั้งแต่ตอนอยู่ในรถแท็กซี่ได้ก็ดีสินะ อืม นายยังไม่ได้โทรไปอีกเหรอ ทำไมไม่ใช้โทรจิตล่ะ อะไรนะ ทำได้ด้วยเหรอ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แบบนั้น การสื่อสารเป็นสกิลพื้นฐานเลยนะ มีหลายอย่างที่ฉันยังไม่ได้เรียนสินะ แป๊บนะ มีสายเรียกเข้า ไง สนุกไหม เรากำลังมีปัญหาน่ะ มีอะไรที่ทำให้นายมีปัญหาด้วยเหรอ ถ้าบอกแล้วอย่าโกรธนะ นี่นายบ้าไปแล้วเหรอ บอกแล้วไงว่าอย่าโกรธ นายอยู่ที่ไหน ร้านกาแฟที่เดิมครับผม ฉันอยู่กับจียุนแล้วก็หัวหน้าห้อง ฉันจะไปให้เร็วที่สุด เอ่อ ทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้น ไม่เหมือนเขาตอนปกติเลย เฮ้ย ฉันคงต้องฝึกโทรจิตไว้บ้างแล้วล่ะ ใช่แล้ว มันสะดวกมากเลยนะ พวกเธอคิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป นายหมายถึงเรื่องไหนล่ะ เขาวงกตยักษ์นะสิ หรือมันจะดึงคนเข้าไปแบบสุ่มมานานแล้ว คงอีกไม่นาน แต่มีอย่างหนึ่งที่แน่นอน อะไรเหรอ ถ้าองค์กรที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือบริษัทหนึ่งในสิบสมาคมล่ะก็ มันจะถูกทำลายในไม่ช้า เพียงแต่ ทำไมเหรอ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะหยุดการเกิดของเทพเจ้าได้หรือเปล่า นี่เธอจะบอกว่าถึงพวกนั้นจะหายไป แต่เทพเจ้าก็อาจจะเกิดขึ้นได้สินะ ใช่ พูดได้ว่าพวกนั้นอาจจะล้มหลังจากเทพเกิดแล้วก็ได้ หา ยังไงล่ะ ไม่มีใครบอกได้ เทพอาจจะดี เลว หรือไม่ก็บ้าไปเลย แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะไม่ว่ายังไง เทพก็จะปกป้องพวกเขา และถึงแม้มันจะเป็นเทพ มันก็ไม่อาจเอาชนะแดนกันได้ ตั้งแต่พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของเก้าประตู งั้นเหรอ เอ่อ นึกว่าพระเจ้าจะหยั่งรู้และทำได้ทุกอย่างเสียอีก ใช่แล้ว เป็นพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าทำได้ทุกอย่าง ทำไมล่ะ เพราะมันมีพระเจ้าองค์อื่นด้วยนะสิ ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะ เรียนรู้ไวดีนะ เดี๋ยวสิ ฉันยังไม่เข้าใจเลย เธอสองคนคุยเรื่องอะไรกัน พระเจ้า การเกิด เก้าประตู มันหมายความว่ายังไง เอ่อ ถ้าบอกเธอจะเป็นอะไรไหม ไม่มีปัญหาหรอก เพราะเธอก็อยู่ในอาร์บีทแล้ว เฮ้อ มีอะไรที่ฉันไม่ควรรู้งั้นเหรอ งั้นก็ได้ ถ้างั้นอาบิสคืออะไร ก็แบบนั้นแหละ เวทมนตร์ มอนสเตอร์ เทพเจ้า ปีศาจด้วยนะ อี ไม่จริงน่า กลับไปที่เรื่องก่อนหน้านี้ พระเจ้าอาจจะเกิดในเร็วๆนี้ แต่คนพวกนั้นจะทำเรื่องนี้เพื่ออะไร ใครจะรู้ล่ะ ดูอย่างเจ้าประธานนั่น มันไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ งั้นเขาก็ต้องเป็นอะไรสักอย่าง ใช่แล้ว ปัญหาคือ อะไรที่ว่าจะสามารถก้าวข้ามแดนยุนไปได้ไหม เอ่อ เธอคิดไปไกลมากเลยนะ แหงสิ คนที่มีสมองครึ่งเดียวก็คิดได้ แต่ฉันคิดว่าบริษัทน่าจะล่มในเร็วๆนี้แหละ ทำไมล่ะ งั้นเทียบกับช้างตัวนึง อ่าฮะ และมีกบอีกตัวอยู่ตรงหน้า แล้วพวกนั้นสู้กัน เพื่อให้ชัดเจน กบนั่นเป็นกบธรรมดาแบบที่ไม่มีพิษ เอ่อ ช้างสู้กับกบงั้นเหรอ แล้วถ้าแบบว่าปาฏิหาริย์ล่ะ มันถูกเรียกว่าปาฏิหาริย์เพราะมันไม่มีทางเกิดขึ้นไงล่ะ ปะ ไปได้ยินมาจากไหนกัน ถ้างั้น อันจีฮาน เอ้ย เออ ว่าไง มาแล้วเหรอ เฮ้อ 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 เออ มาแล้ว เล่ามาให้หมดเลยนะ เรื่องที่นายพูดผ่านทางโทรศัพท์น่ะ เออ อย่างน้อยนายก็น่าจะทักทายสองคนนี้ก่อนสิ วี ทำไมพวกเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เราเจอกันตอนที่ฉันออกไปเดินเล่นน่ะ ว่าไงนะ นี่นายไปเที่ยวสวนสนุกกับสาวๆ โดยไม่ชวนฉันเหรอ เออ ทำไมผู้ชายสองคนต้องไปเที่ยวที่แบบนั้นด้วยกันฟะ วันนี้เป็นวันพักของพวกเรา เราก็เลยไปเที่ยวสถานที่ที่เรียกว่าสวนสนุก พวกเราจำเป็นต้องขออนุญาตจากนายหรือไงกัน ฉันคิดว่าไม่นะ หน่อย นี่จะหาเรื่องใช่ไหม อี เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย